จะเป็นยังไงถ้าผมเปลี่ยนทรงผมของ Trent Alexander Arnold คนทองหล่อแล้ววันนี้ผมจัดมาให้ถึง สิบ ทรงอ่ะทุกคนต้องเป็นคนเลือกนะว่าทรงไหนเหมาะกับแกมากที่สุด เพราะว่าแกจะไปตัดผมอยู่ และผมจะบอกนะว่าทรงสุดท้ายพีคที่สุดแต่ดูให้จบแล้วกัน มาเริ่มกันที่ทรงแรกกับทรงผมอนิเมะนี่เทนไปติดอนิเมะตอนแรกเอ้ยแต่ผมว่ามันเข้าอยู่นะเอ้ยเท่นะเอ้ยทรงที่สองสไตล์หนุ่มอังกฤษก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยไปติดหล่อแต่แล้วเราเทนน่ะและทรงที่สามชื่อว่าทรงหมูหยองเฮ้ยน่ารักดีนะเออแบบติดหยิกเบาๆนิดๆเอ้ยใครชอบทรงนี้พิมพ์มาบอกได้นะแล้วก็มาต่อที่ทรงที่สี่นะครับผมกับทรงวัยรุ่นญี่ปุ่นเอ้ยน่ารักดีนะทำสีด้วยแบบนี้เอ้ยเฟี้ยวอยู่แต่เดี๋ยวนะวันนี้จัดให้ถึงสิบทรงแบบนี้อย่าลืมกดเพิ่มในการโปรดไว้ก่อนนะครับผมเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้ แล้วก็มาทรงที่ห้าทรงหนุ่มออฟฟิศเอ้ยดูเรียบร้อยดีนะเอ้ยเทนเป็นหนุ่มออฟฟิศก็ดูดีนะทรงที่หกทรงวัยรุ่นเมกาเฮ้ยเท่ดีนะเนี่ยเป็นแบบ hair band hair band สมัยก่อนนะวงดนตรีที่แบบผมยาวๆอ่ะเท่แล้วก็มาต่อกันที่ทรงที่เจ็ดทรงหนุ่มสุดติสนี่มีปล่อยๆแบบนี้ก็เท่ได้เหมือนกันนะเนี่ยเออแบบเด็กแนวอ่ะเฟี้ยวๆอ่ะแล้วก็มาต่อที่ทรงที่แปดนะครับผมกับทรงโอปป้านี่หนุ่มเกาหลีนะครับเรียกว่าเทนฮึงมินกันแล้วกันนะคู่แข่งกับซอนฮึงมินน่ารักแล้วก็มาถึงทรงที่เก้านะครับผมทรงดาวินนูนเยสเนี่ยเพื่อนนะบอกให้ไปตัดเออก็ไปตัดก็ดูดีนะทรงสุดท้ายนี่แหละทีเด็ดเป็นไงครับทรงนี้แหละครับทรงหัวฟูดูบอล <laughs> ใช่ทรงเดียวกับผมเลยเท่เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะได้อยู่นะเทนตัดผมทรงเดียวกันป่ะเทนและในคลิปนี้สิบทรงชอบทรงไหนมากที่สุดพิมพ์มาบอกได้ไหมครับพิมพ์มาเลยตอนนี้อยากรู้และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นการโปรดแล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมแชร์คลิปหน่อยนะจะได้มีกำลังใจและผมหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม เลือกทรงไหนให้เทนแต่ผมเลือกได้นะ